เด็กไทยคือมีชั่วโมงเรียนที่เยอะกว่าต่างชาติ แต่ว่าทำไมไม่มีคุณภาพเท่าเขา
คือยังไม่รู้อะค่ะว่ามันอยากเรียนอะไรอยากอยากไปต่อสายอะไร คือยังไม่รู้ว่าตัวเองแบบถนัดอะไรที่มันแบบจริงจัง
สิบอาชีพจะหายไป สิบอาชีพจะเกิดใหม่
งานที่แบบเคยต้องทำซ้ำๆทำอย่างเที่ยงตรงอะไรมันก็กลายเป็น เอ ไอ robot ก็เอาไปทำหมด
แนวคิดของสภาการศึกษาเราจะนำเด็กไทยสู่ สองพันยี่สิบห้า เพื่อเศรษฐกิจไทย การพัฒนาคนให้สมบูรณ์ได้ต้องอาศัยฐานการวิจัย ถ้าเราไม่มีฐานของการวิจัย การพัฒนาการศึกษาก็จะไม่เกิดขึ้น จึงมาสู่การวิจัยทักษะที่จำเป็นในอนาคต
อันที่หนึ่งก็คือทำงานเก่งร่วมกับผู้อื่นได้นำเสนอได้
ทักษะทางด้านสังคมและอารมณ์ การรู้จักตนเอง ฉันคือใคร ชอบอะไร ฉันถนัดอะไร ฉันไม่ชอบอะไร
ทักษะการคิดหนึ่งก็คือคิดอย่างมีเหตุมีผลแต่มันมีอีกคิดหนึ่งก็คือคิดสร้างสรรค์ไอ้คิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นความจำเป็นอย่างมากคิดแบบสร้างสรรค์เนี่ยไปทำโปรแกรมได้ยากเพราะฉะนั้นอะไรไปทำโปรแกรมได้ยากเนี่ยเป็นทักษะที่งานในอนาคตต้องการเราไม่ได้ทำงานแข่งกับหุ่นยนต์แต่เราต้องใช้ทักษะของเราทำงานร่วมกับมัน
การที่แบบมี resilience ลุกขึ้นใหม่เนาะหรือว่าเราอนุญาตคาดหวังว่าในการเติบโตของเราเราจะผิดพลาด แต่ว่ามันก็โอเคนะ
ทักษะต่อการยืดหยุ่นเกินบ้างขาดบ้างไม่เป็นไรล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาได้เร็วๆ
ทักษะเรื่องการอ่าน ทักษะเรื่อง digital literacy ซึ่งระดับของการเรียนรู้ก็แตกต่างกัน ผู้สูงวัยก็ต้องรู้ว่าเดี๋ยวนี้เน็ตแบงค์ทำไงของวัยทำงานต้องใช้แอปอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันบ้าง
การมี empathy กับคนอื่นนะคะการรู้จักสังคม
ทักษะชีวิตคุณต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณต้องสามารถที่จะเข้าใจคนอื่นมีความรักคุณต้องมีความเชื่อคุณต้องมีศรัทธาคุณต้องรู้จักขอบคุณ
คือทักษะจะเกิดได้จากการทำ ถ้าเราบอกเด็กว่าคิดสร้างสรรค์สิคะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่คนพูดกับเราแล้วเราจะเกิดทักษะนั้นขึ้นมา เราก็เหมือนจะต้องอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ให้เด็ก ไม่ว่าจะเป็นทางสภาพแวดล้อม ทางกระบวนการการเรียนรู้
เด็กไทยยุคต่อไปเนี่ยต้องเรียนให้สนุก แล้วเขาจะเลือกอาชีพที่ใช่
ก็คือเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียนด้วยวิธีการที่เขาชอบ
จะได้แบบไม่มาเสียเวลากับเนื้อหาที่ตัวเองไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการสอนจะทำให้เด็กมีความสุขในการเรียน แน่นอนครับ ผมกลับมาทำเรื่องการศึกษาในประเทศไทยเนาะประมาณยี่สิบปีที่แล้วก็คือบอกให้สังคมได้รู้ว่าการศึกษาไม่ใช่แบบที่คุณทำนะการศึกษามันมันคือการให้คนพัฒนาได้ทุกคนเราต้องทำระบบที่จะรองรับการพัฒนาของคนทุกช่วงวัย
ภาวะการเกิดมีแนวโน้มที่จะลดลงในอนาคตต้องใช้ระบบ credit bank เนี่ยเข้ามาช่วย โดยดึงคนวัยอย่างเราเนี่ยสามสิบ สี่สิบเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนงาน เราก็ประสบการณ์เหล่านี้เอามาเทียบโอนเป็นหน่วยกิตและสะสมไว้ในที่ credit bank ทดสอบได้โอเคผ่านแล้วเราเตรียมคนเข้าสู่โลกของการทำงาน
บางคนพร้อมเรียนในบางเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระบบเครดิตที่เป็นธนาคารหน่วยกิตมันก็จะตอบโจทย์อย่างนี้ ในช่วงสิบปีที่ผมได้ทำมาไม่มีรัฐมาเกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ในช่วงสิบปีหลังเนี่ยกลายเป็นว่าหน่วยงานของรัฐเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็ร่วมมือมากมากกว่าที่เคยเป็นมาเลย
ที่ผ่านมาเราพยายามจะปรับรูปแบบกำหนดมาตรฐานการศึกษา เช่นแผนการศึกษาของชาติ สอง มีกรอบเรื่องมาตรฐานการศึกษา นอกจากการวิจัยแล้วนะ ก็มีเรื่องล่าสุดพรบการศึกษา ก็จะเป็นแนวทางที่จะปฏิรูปการศึกษาที่เคยปฏิรูปมาครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ตอนนี้เราก็เห็นว่ามันมีพัฒนาการขึ้นเยอะนะคะในภาครัฐเองเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำในฐานะองค์กรเอกชนเนี่ยก็คือการที่จะเข้าไปหนุนเสริมโครงสร้างต่างๆให้มีความแข็งแรงขึ้น
ผมต้องการคนไทยที่มีคุณภาพที่ใครก็อยากมาลงทุนมีโลกอาชีพเราจะวางแผนคนในอนาคตของประเทศได้อย่างมั่นคงและมีความสุขที่สุด